สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้มาเก็บข่าวขึ้น feed ของ Sohu Entertainment กันค่ะ จั่วหัวมาเรียกแขกมากเลยนะคะหลิวอี้หนิงและหลี่เซียนต่างก็มีหน้าตาธรรมดาทำไมหลิวอี้หนิงถึงถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่หยุด ในขณะที่หลี่เซียนได้รับการยกย่องนะคะสำหรับบล็อกเกอร์ ID นะคะใช้ชื่อว่าจงฮัวชงวูค่ะ มาดูเนื้อข่าวกันเลยนะคะ เขาบอกว่ามาตรฐานความงามของวงการบันเทิง พวกเขาสองมาตรฐานกันขนาดไหน แล้วก็มีเครื่องหมายคำถามเอาไว้ค่ะ ทั้งหลิวอี้หนิงและหลี่เซียนต่างก็มีหน้าตาธรรมดา แต่หลิวอี้หนิงนั้นกลับถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นชายขี้เหร่ในละครย้อนยุค ขณะที่หลี่เซียนนั้นกลับสร้างชื่อให้ตัวเอง เป็นเทพเจ้าชายด้วยภาพลักษณ์แฟนหนุ่มในปัจจุบันทำไมโชคชะตาของหนุ่มทั้งคู่จึงแตกต่างกันมากขนาดนี้ ทั้งๆที่ทั้งคู่เป็นนักแสดงชายที่มีหน้าตาธรรมดา ด้านหนึ่งเต็มไปด้วยคำวิจารณ์เชิงลบ ขณะที่อีกด้านหนึ่งกลับเป็นที่ชื่นชอบของทุกคน การแข่งขันที่มองไม่เห็นนั้นซ่อนอยู่ในมาตรฐานความงามของวงการบันเทิงมากเพียงใดกัน หลิวอี้หนิงการกลับมานะคะสู่รากหญ้าปัญหาของพระเอกในละครย้อนยุค ประสบการณ์การเติบโตของหลิวอี้หนิงนั้น สร้างแรงบันดาลใจอย่างแท้จริง เขาไม่ได้ผ่านการฝึกฝนด้านการแสดงอย่างเป็นทางการ เขามาจากครอบครัวธรรมดาแล้วก็อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายายตั้งแต่เด็ก เขาทำงานหลากหลายตั้งแต่ยังเด็กเช่น ร้องเพลงข้างถนนเรียนทำอาหาร และทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟ การเปลี่ยนผ่านอาชีพของเขาเป็นตัวอย่างคลาสสิกของเรื่องราวความสำเร็จของระดับรากหญ้า ในปี 2014 เขาได้ตั้งวงดนตรี ในปี 2015 เขาได้เริ่มแสดงข้างถนน ผ่าน YY Live นะคะ ซึ่งสิ่งที่ทำให้เขาโด่งดังอย่างแท้จริงคือวิดีโอ cover ของเขาบนโต้อิน โดยเฉพาะการขับร้องเพลงในตอนนั้น ด้วยความกระตือรือร้นทำให้เขาได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ความนิยมที่เพิ่มสูงขึ้นก็นำมาซึ่งโอกาสมากมาย เขาจึงเริ่มก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์และโทรทัศน์ ละครฮิตเรื่องแรกของหลิวอี้หนิงนะคะคือ Ultimate Note ค่ะ ซึ่งเขารับบทเป็นเหยเจียจือ โดยสวมแว่นกันแดดอยู่เสมอ รูปร่างสูงโปร่งและภาพลักษณ์ลึกลับของเขา ดึงดูดความสนใจอย่างมาก อย่างไรก็ตามเมื่อละคร on air ภาพลักษณ์ของหลิวอี้หนิง กลับกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ผู้ชมส่วนใหญ่รู้สึกว่าเขาไม่เหมาะสมกับละครย้อนยุค โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้แสดงคู่กับนักแสดงหญิง ยอดนิยมอย่างดิลบา เจ้าลูซือ ซงจูเอ๋อ โดยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างล้นหลามว่าเขาขี้เหร่ทุกครั้งที่เขาปรากฏตัวบนหน้าจอ ก็มักจะมีการพูดถึงว่าเขาเป็นพระเอกที่ขี้เหร่ที่สุดในละครย้อนยุคอยู่เสมอ จริงๆ แล้วโครงหน้าของหลิวอี้หนิงก็ไม่ได้แย่อะไร เขาดูหล่อเหลาในชุดสมัยใหม่ ปัญหาอยู่ที่ละครย้อนยุค เมื่อเขาสวมเครื่องประดับศีรษะและแต่งกายย้อนยุค ข้อบกพร่องบนใบหน้าของเขาจะยิ่งเด่นชัดขึ้น สร้างผลกระทบทางสายตาที่แข็งแกร่งต่อผู้ชม ความแตกต่างอย่างมหาศาลนี้เป็นสิ่งที่ผู้ชมไม่อาจยอมรับได้ นำไปสู่เสียงวิพากษ์วิจารณ์บ่อยครั้ง ถึงกระนั้นฐานแฟนคลับของหลิวอี้หนิงก็ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง มีผู้ติดตามบนเว่ยป๋อทะลุ 20 ล้านคน และก่อให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือดในต่างประเทศ ผลงานของเขามีผู้ชมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ชื่อเสียงส่วนตัวของเขากลับไม่สามารถกอบกู้ได้ ก่อให้เกิดสถานการณ์ที่แปลกประหลาดราวกับไฟและน้ำแข็ง สำหรับหลี่เซียน การเปลี่ยนแปลงอย่างชาญฉลาดจากอุบัติเหตุสู่ความสำเร็จ ในทางตรงกันข้ามประสบการณ์ของหลี่เซียนเต็มไปด้วยภูมิปัญญา บทบาทที่โดดเด่นในปี 2019 ของเขา กับละครเรื่องโกโกสควิดของหยางจือ ถือเป็นกุญแจสำคัญอย่างไม่ต้องสงสัย ผลักดันให้เขาโด่งดังสูงสุดด้วยการแสดงเป็นฮั่นซางเหยียน แฟนหนุ่มคนปัจจุบัน น่าเสียดายที่ภาพลักษณ์ละครย้อนยุคของหลี่เซียน ในซีรีส์เรื่องต่อๆมานะคะ อย่างเช่นราชวงศ์กระบี่ ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากผู้ชมจำนวนมากว่าล้มเหลว แม้กระทั่งได้รับเรตติ้งเพียง 6.4 บนโต้ปาน ด้วยความล้มเหลวนี้หลี่เซียนจึงไม่รีบกลับไปรับละครย้อนยุค แต่กลับเลือกผลงานที่เหมาะสมกับตัวเองมากกว่า ต่อมาการได้ร่วมงานกับหลิวอี้เฟยนะคะ ในเรื่อง Where the Wind Blows ค่ะ ก็ทำให้เขาสามารถสลัดภาพลักษณ์หนุ่มหล่อกระชากใจออกจากกรอบเดิมๆได้อย่างสิ้นเชิง โดยรับบทเป็นเซี่ยจื่อเย่า ชายหนุ่มชนบทที่ค่อนข้างซุกซนแต่มีเสน่ห์ สไตล์ที่เป็นธรรมชาติและเรียบง่ายของเขาชนะใจผู้ชม ต่อมาเขาได้ร่วมงานกับหยางจือนะคะ ในงามบุปผาสกุณาค่ะ แม้ว่าจะเป็นละครย้อนยุคแต่บทบาทและสไตล์ที่เขาเลือกนั้นกลับเหมาะสมกับลักษณะเฉพาะตัวของเขามากกว่า โดยลดทอนข้อบกพร่องบนใบหน้าที่มองเห็นได้ และมุ่งเน้นไปที่การแสดงทักษะและการแสดงเสน่ห์ของเขา การคัดเลือกนักแสดงอย่างพิถีพิถันนี้ทำให้หลี่เซียนได้รับเสียงชื่นชมจากนักวิจารณ์อย่างต่อเนื่อง ความแตกต่างระหว่างสองสิ่งนี้นะคะ ระหว่างการพึ่งพาเส้นทางชีวิตนะคะ เปรียบเทียบกับการให้ความสำคัญกับชื่อเสียง สถานการณ์ของหลิวอี้หนิงนั้นเกิดจากการที่เขาพึ่งพาบทบาทนำชายในละครไอดอลย้อนยุคมากเกินไป ซึ่งมักต้องการภาพลักษณ์ของหนุ่มหล่อค่ะ ที่ต้องหล่อเหลาสมบูรณ์แบบ อย่างไรก็ตามรูปลักษณ์ของหลิวอี้หนิงไม่ตรงกับคำบรรยายของตัวละคร และมาตรฐานความงามที่เข้มงวดอย่างยิ่งสำหรับนักแสดงนำชายในละครย้อนยุคทำให้เขาถูกตราหน้าว่าขี้เหร่อยู่เสมอ ในทางกลับกันผลงานที่มากมายของเขากลับยิ่งทำให้ชื่อเสียงของเขาเป็นที่รู้จักมากขึ้น ทวีความรุนแรงขึ้นนะคะ ในทางตรงกันข้ามหลี่เซียนไม่ได้ฝืนตัวเอง ให้เล่นบทบาทที่ไม่เหมาะกับตัวเอง แต่เขากลับเลือกบทละครนะคะสมัยใหม่แล้วก็ละครอาร์ตเฮาส์ที่เหมาะสมกับบุคลิกของเขามากกว่า ด้วยการพัฒนาทักษะการแสดงอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เลือกผลงานคุณภาพสูง เขาจึงค่อยๆสร้างชื่อเสียงขึ้นมา ความสำเร็จของหลิวอี้หนิงไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลมาจากการวางแผนอาชีพอย่างชาญฉลาด และการพัฒนาทักษะการแสดงอย่างต่อเนื่องค่ะ สรุปนะคะ มาตรฐานของวงการบันเทิงก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์เพียงแค่อย่างเดียว การเปรียบเทียบระหว่างหลิวอี้หนิงและหลี่เซียนนั้นแสดงให้เห็นบางสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่ารูปลักษณ์ ในวงการบันเทิงหลิวอี้หนิงให้ความสำคัญกับความนิยม โดยหวังที่จะเปลี่ยนชื่อเสียงที่สั่งสมมาให้เป็นทรัพยากร และโอกาสที่มากขึ้น ในทางกลับกันหลี่เซียนมุ่งเน้นที่คุณภาพและชื่อเสียงค่อยๆ สร้างชื่อเสียงทางการแสดงของเขาผ่านผลงานคุณภาพสูง ประสบการณ์ของพวกเขาย้ำเตือนเราว่าความสำเร็จในวงการบันเทิงไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ความเหมาะสมของบทบาท การรับรู้ตนเอง การวางแผนอาชีพ มักเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดความสำเร็จหรือความล้มเหลว สำหรับนักแสดงทั่วไปเนี่ยทั้งสองเส้นทางมีข้อดี ต่างกันเพียงแค่ต้นทุน หากคุณเป็นหลิวอี้หนิงก็อย่ากลัวคำวิจารณ์จากภายนอก จงเดินตามเส้นทางของคุณเอง หากคุณเป็นหลี่เซียนก็จงเข้าใจว่าการพัฒนาอย่างช้าๆไม่ได้หมายความว่าจะล้มเหลวเสมอไป ประสบการณ์และทักษะการแสดงก็คือหนังสือเดินทางที่ดีที่สุดของพวกคุณนะคะ โอ้โห ก็เป็นบทความที่เขาวิเคราะห์เนาะวิเคราะห์ออกมานะคะ ก็ถือได้ว่ารู้ไว้ใช่ว่าละกันนะคะ ก็มีข้อมูลหลาย ๆ แบบที่นาน ๆ ทีจะได้เห็นคนเอาหลิวอี้หนิงกับคุณหลี่เซียนมาพูดในบทความเดียวกันนะคะ ซึ่งก็เป็นเหตุและผลของทางบล็อกเกอร์เขานะคะ เพื่อนๆคิดตามแล้วมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างก็สามารถจะมาร่วมพูดคุยได้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะ <laughs> บางคนก็แค่จะแวะมาบอกว่าหลิวอี้หนิงหล่อที่สุดอะไรประมาณนี้ก็เคยเจอมาแล้วนะคอมเมนต์ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อแล้วก็เก็บข่าวอื่นๆกันต่อในวงการบันเทิงค่ะ รักษาสุขภาพกันทุกคนนะ หวานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ